สวัสดีครับเรียกผมว่าโมจิใช่แล้วครับโมจิไม่ใช่โจจิ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อเรื่องของผมคือว่าโมจินะครับ เพื่อนเก่าๆของผมเนี่ยจะเรียกผมว่าโมจิ สำหรับเพื่อนใหม่ๆเนี่ยหรือรู้จักกันตามแบบ ออนไลน์เขาจะเรียกผมว่าโจเพราะว่าผมตั้งชื่อในเกมหรือชื่อในดิสหรือชื่อทุกอย่างว่า JOJIYA หมดเลยเขาก็เลยจะเรียกผมว่าโจจิหรือว่าโจพี่โจไอโจปักโจน้องโจอะไรอย่างนี้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครไม่รู้ชื่อเล่นจริงๆของผมชื่อว่าโมจิ M O G I นะครับบอกไว้ก่อนนะครับจะเรียกไงก็แล้วแต่ผมไม่คิดมากอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ควรจะบอกไว้ก่อนนะครับให้ทุกคนรู้ไว้เดี๋ยวพี่ตัวแม่งจะแซวกูอีกนะครับ <laughs> แซวแซวหยอกหยอกหยอกว่าก็ว่าเถอะครับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมปีใหม่แล้วนะครับผมอันนี้ปีสองพันยี่สิบหกแล้วใช่วะใช่แหละไอ้เหี้ยนะครับผมขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นก็สิ่งที่ผมอยากจะขอเพราะผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะขอให้มันรวยขึ้นแล้วคุณก็รู้มันไม่จริงถูกต้องไหมแต่เรื่องสุขภาพเนี่ยมันเป็นไปได้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ถ้าใจคุณมันแข็งถ้าคุณออกกำลังกายต้านไว้ก่อนนึกออกไหมคุณสามารถทำเองได้เรื่องสุขภาพณตอนนี้แต่เรื่องเงินมันเป็น <laughs> มันไม่ไหวหรอกครับเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับผมค่อนข้างมั่นใจนะผมก็เลยอวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกว่านะโอเคไหม แล้วก็นะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วคลิปนี้เนี่ย ผมจะฉลองหมื่นซับด้วยเลยนะครับผมฉลองหมื่นซับไปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็โอ้โห ไม่นึกนะครับผมปีที่แล้วผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าให้ถึงหมื่นแต่พอมาจริงๆเนี่ยถึงหมื่นสามนะครับผมโอ้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไหนๆก็ถึงหมื่นสามซับแล้วนะครับผมผมก็ฉลองช่องเดียวกันเปิดช่องแจ็คกรีโอขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับผมช่องนี้เป็นช่องเอาไว้สำหรับ reaction โดยเฉพาะนะครับผมมันมีหลายคนนะครับผมที่ติดตามผมมาตั้งแต่ตอน reaction แล้วหลังๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไปในทาง fighting ล้วนนะครับผมอันนี้ผมยอมรับเลย แต่ผมก็จะไม่ทิ้งแฟน reaction ผมไว้ข้างหลังนะครับผมผมไม่ทิ้งแน่เพราะฉะนั้นผมก็จะทำช่องเนี้ยเป็นช่อง reaction ล้วนๆเลยนะครับผมแบบว่าไม่จะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรือว่า ที่อะไรก็แล้วแต่ reaction ล้วนๆนะครับผมจะเป็น เอ อาร์ พี หรืออะไรไม่รู้อะช่องนั้นนะครับผมรับจบถ้าใครอยากได้การ์ตูนหรือ reaction อะไรเรื่องไหนนะครับผมไปคอมเมนต์ไว้ในช่องนั้นได้นะครับผมไปขอช่องนั้นได้เลยนะครับผม เพราะว่าต้องสารภาพตามตรงต้องยอมรับนะครับผมผมก็มาไม่ถึงตรงนี้เหมือนกันถ้าไม่มีแฟน reaction นะครับผมจะมีแต่แฟน fighting ผมก็มาไม่ถึงตรงนี้และผมจะทิ้งแฟนคลับที่ติดตามผมมาเลยครับไม่นะครับผมไม่ไม่ไม่แต่ตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับถ้าคุณเห็นปกนะครับผมอันนั้นคือภาพล่างของโลโก้ใหม่ช่องผมนะครับผมอันเนี้ย รอมันมาเต็มๆก่อนนะครับผมแล้วผมจะไปเปลี่ยนโลโก้ลงคลิปอะไรต่างๆไว้ในช่องนั้นโอเคไหมครับท่านผู้ชมสาย reaction รอไปดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับแฟนเกม fighting นะครับผมก็จะพูดถึงใน หัวข้อต่อไปเนี่ยแหละครับมาในเรื่องของเกม fighting กันดีกว่านะครับผมว่าทำไมเนี่ยผมถึงมาทำช่องเกี่ยวกับ fighting นะครับผม อ่าผมไม่เล่าตั้งแต่ต้นจนจบนะเพราะมันอาจจะยาวเกินไปก็คือเหตุผลที่ผมมาทำช่อง fighting เนี่ยเป็นเพราะแบบว่า ผมอยากจะให้มีคนที่คนในประเทศไทยสักคนหนึ่งนะครับผมที่มัน เล่นเกม fighting เป็นหลัก นึกออกไหม คือ เวลาสมมุติถ้าเราพูดถึงเกมเนื้อเรื่องเราพูดถึงพี่เอกถ้าเราพูดถึง ความฮาความตลกเราอาจจะนึกถึงช่องคุณคุณคุณจีสปอร์ตนะครับผมลุงไนท์แต่สมมุติถ้าพูดถึงเกม fighting แม่งมีช่องไหนวะ ถูกต้องไหม บางคนอาจจะพูดเป็นพี่บุ๊กถูกนะครับผมอาจจะเป็นพี่บุ๊กเพราะว่าพี่บุ๊กแกแบบแกก็มีช่องอยู่แต่ว่าแกเป็นนักแข่งแกอาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบประมาณผมเยอะนะครับผมกูไม่ได้ลงมาเปรียบเทียบกับใครนะไอสัตว์กูบอกไว้ก่อนเลยผมมันแค่อยากจะ ให้มีคนที่แบบ สมมุติถ้าคนไทยต้องการให้จะดูเกม fighting เนี่ยเขาต้องมีดูนะครับผมสักคนหนึ่งกูก็เลยอยากจะเป็นคนนั้นนะครับเพราะว่า อ่ะสมมุติถ้าใครก้าวเข้ามาในคอมมู fighting แล้วเนี่ย ผมยอมรับนะครับผมว่ามันจะมีคนพาคุณไปได้นะครับมันจะมีแบบ มีเพื่อนมีคนที่สอนมีอะไรอย่างเงี้ยไปได้นะครับแต่สมมุติถ้าคนที่อยากจะเข้ามาล่ะเขาจะมีที่พึ่งที่ไหนถ้าเขาอยากจะดูคลิปเพื่อความสนุกถ้าเขาอยากจะดูคลิปแบบเฉยๆอ่ะเขาจะดูที่ไหนมันไม่มีนะครับผมในประเทศไทยมันไม่ค่อยมีผมเลยอยากจะทำแบบนั้นนะครับผมทั้งเป็น สอน ทั้งอธิบายทฤษฎีทั้งเล่นทั้ง stream สู้คนดูผมอยากเป็นทุกอย่างเกี่ยวกับเกม fighting ในประเทศไทยผมอยากจะเป็นคนนั้นนะครับผม และผมยังไม่รู้ว่าผมทำได้ดีหรือยังนะ แต่ เอาง่ายก็ทำมาจนถึงหมื่น sub ผมก็รู้สึกว่าผมมาได้ไกลพอสมควรแต่ทำได้ดีพอสมควรไหมหรือดีเท่าที่ควรไหมผมพูดตามตรงว่าผมยังไม่รู้นะครับผมผมอยากจะได้ดีกว่านี้ผมอยากทำได้ดีกว่านี้นั่นที่ผมต้องการ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างพูดคำหยาบนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยผมจะไม่ fake ผมจะไม่พยายาม fake นะครับ เพราะผมไม่อยากจะหลอกคนดูผมพูดตรงๆเลยเพราะผมเป็นคนแบบนั้นเวลาผมเล่นเกมเวลากูหัวร้อนเนี่ยกูจะเป็นแบบนั้นเลยนะเว้ยกูจะหัวร้อนกูจะบ่นยับยับเลยนึกออกไหมมันเป็นอารมณ์ในเกมอารมณ์ในเกมผมแม่งจะมาเต็มๆนะครับผมผมพูดเลยเวลาลงแรงแล้วหัวร้อนเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับผมเล่นกับเพื่อนจะสนุกแต่ถ้าเล่นลงแรงอ่ะแม่งจะ เป็นอีกคนเลยผมจะเป็นอีกคนนึงไปเลยนึกออกไหม ผมก็เลยแบบว่าอ่ะลองลงไปดูแล้วกันว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบนะครับผมผลสรุปก็คือไอ้เหี้ยแม่งมีคนชอบเยอะมากนะครับผมผมก็สนุกด้วยนะเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์แบบ <laughs> พี่โจหัวร้อนอีกแล้วสนุกจังเลยอะไรเงี้ย นี่แหละที่กูต้องการผมต้องการแบบนี้นะครับผมมาดูคลิปผมได้ไม่ว่าจะเล่นเกม fighting หรือไม่ก็ตามเพราะว่าสมมุติถ้าคนไม่เล่นก็จะได้สนใจด้วย มี มันมีนะครับผมหลายครั้งหลายครานะครับผมที่คนทักมาในเฟซผมแบบว่าโอ้พี่ครับผมขอเล่นกับพี่โจได้ไหมผมแบบผมเล่นเกม fighting นี่เพราะพี่โจเลยอะไรนี่มีนะครับผมผมโคตรดีใจเลยอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยที่มีบอกว่าผมเล่น Guilty Gear เนี่ยเพราะพี่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมดีใจมากนะครับผมแบบว่านี่แหละสิ่งที่กูต้องการกูต้องการที่จะทำให้มันเข้าถึงง่ายนะครับผมแล้วพอเข้าถึงง่ายเขาจะได้มาเล่นเกม fighting กันเยอะจะได้มีที่พึ่งพานี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับผม แต่ว่าบางทีสิ่งที่ผมต้องการเนี่ย มันก็ ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะครับผมเพราะว่ามีมีนะครับมีบางครั้งที่มันเกิดดราม่าเล็กน้อยๆนะครับผมก็คือผมยอมรับเลยตอนนั้นน่ะคนใน คนในคอมมูหลายคนนะครับผมน่าจะไม่ชอบขี้หน้าผมนะครับผม อันนี้ผมเข้าใจนะครับเพราะตอนนั้นผมแบบว่าอาจจะพูดหยาบพูดแรงไปนะครับผมแล้วผมแบบไม่ได้เบลอร์ชื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ทำมามันก็ไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องนึกถึงผลที่จะตามมาด้วยถูกต้องมาตอนนั้นผมพลาด ก็เลยมีดราม่ากันนิดๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันทำให้ผมฉุกคิดได้เลยว่า กูควรจะทำแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าตอนนั้นนะครับผม ตอนนั้นนะพอมันเกิดเรื่องขึ้น พอผมก็เลยลองทำคลิปออกไปสักครั้งหนึ่งทำคลิปออกไปว่า ผมควรพูดคำหยาบอย่างนี้ต่อไปหรืออะไรดีไหมนะครับผมผมสรุปก็คือว่า มีหลายคนที่เขาเข้าใจนะครับผมมีหลายคนที่เขาแบบว่าผมติดตามพี่นี่ก็เพราะว่าพี่แม่งพูดคำหยาบพี่แม่งเป็นคนตรงๆแบบนี้ พี่ต้องเป็นแบบนี้เถอะครับพี่พี่อย่าไปสนใจหรืออะไรขาดจออะไรอย่างนี้เลยผมแบบ โอ้ตอนนั้นผมดีใจมากนะครับผมผมดีใจมากเลยที่มีคนเข้าใจผมอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่นะครับผมเราจะสุดโต่งอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมตอนนั้นผมผิดจริงๆนะผมก็ไม่ควรจะไปว่าอะไรเขาหนักขนาดนั้นถึงมันเป็นอารมณ์เกมก็จริงนะครับผมมันเป็นอารมณ์เกมเพราะว่าที่ผมเกิดมาเนี่ยอารมณ์เกมก็คืออารมณ์เกมผมแยกขาดเลยกับอารมณ์เกมกับความเป็นจริงนึกออกไหมความเป็นจริงก็คืออีกแบบหนึ่งอารมณ์ในเกมก็คืออีกแบบหนึ่งผมแยกขาดเลยแต่เราก็ต้องนึกด้วยใช่ไหมว่าสมมติถ้าเราไปพูดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รับได้กันทุกคนถูกต้องไหมคำหยาบมันก็คือคำหยาบแล้วก็ไม่ควรจะไปด่าเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคนะครับผมตอนนั้นก็น่าจะมีหลายคนที่ไม่ชอบหน้าผมเลยนะครับผมแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ชอบหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยลองมาคุยกับผมดูก็ได้นะครับผมคือเวลาผมพลาดเนี่ย ผมก็ขอโทษแล้วผมจะรีบลุกให้ไวและแก้ตัวให้ไวนะครับผมผมก็ไปเจอในงานคนนึงเหมือนกันนะครับผมผมเป็นเพื่อนกับมันมานะครับผมก็ชอบมันนึกออกไหม มันก็ตอนแรกมันก็บอกนะครับผมตอนที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยมันก็ขิวหน้ากูเหมือนกันนะครับ <laughs> เออมันก็ขิวหน้ากูเหมือนกันแต่พอได้คุยได้อะไรหรือว่าได้เห็นคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์คลิปผมแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเข้าใจนะครับว่าอ๋อจริงๆเออมึงเป็นอย่างนี้นะมันก็พยายามเตือนผมว่าหลังๆก็พยายามเบลอชื่อนะครับผมแล้วพยายามพูดอะไรก็พูดไปเลยเดี๋ยวต้องพยายามเบลอชื่อนะครับผมเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรลองมาคุยกับผมได้นะครับผมไม่ว่าจะเกลียดผมหรือรักผมไม่ก็ตามนะครับผมผมไม่ใช่คนแบบนั้น อาค่ะนึกออกไหมเวลาผมเล่นเกมแล้วผมด่าผมเข้าใจนะครับเวลามาลามาดูคลิปนั้นเนี่ยหลายๆคนมาดูคลิปเนี่ยอาจจะคิดว่าผมเป็นคนกระโชกโฮกฮากด่าแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเจอตัวจริงผมเป็นคนที่ nice มากนะครับเอาตรงไม่ต้องเจอตัวจริงก็ได้ทักมาหาผมก็ได้ลองถามเลยครับลองถามหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่เจอในงานหรือว่าคนที่ทักมาหาผมทุกวันนี้ผมเป็นคนที่ nice มากนะครับผมสมมุติถ้าใครไม่ชอบผมนะครับผมลองมาทักคุยกันหรืออยากจะร่วมงานอะไรทักได้นะครับผมอย่าไปคิดว่าผมเป็นคน ด่าเยอะจริงจังอะไรอย่างนั้นนะครับผมไม่ใช่นะครับผมมันเป็นแค่อารมณ์ในเกมมันเป็นแค่การเล่นเกมมันเป็นแค่คอนเทนต์ให้ทุกคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นเกม fighting เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายเข้าใจตรงกันนะครับผมโอเคไหม <laughs> แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่บังคับไม่บังคับตามสบายเนาะแต่นี่ผมขอพูดตรงๆนะครับตอนแรกกูก็คิดแบบนั้นนะเว้ยคิดแบบว่าไอ้เหี้ยพูดคำหยาบอย่างเงี้ยหนักขนาดเนี้ยมันจะมีคนมาแบบอันนี้มึงอยู่เหรอวะไอ้เหี้ยมันมันสมควรหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะกูคิดอย่างนั้นเหมือนกันครับตอนแรกผมพูดตรงๆแต่แบบสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมทำไมผมถึงทำอย่างนี้ต่อรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าพอผมทำอย่างนี้นะครับผมมีคนมาคอมเมนต์นะครับผมมาช่วยแบบว่า เฮ้ยคุณโจครับ ถ้าคุณอยากจะได้ชื่อท่าฟ้าคำรามเพิ่มเนี่ย บอกผมได้เลยนะครับผม แล้วมีงั้นไอ้เหี้ยจากคลิปที่แบบไอ้เหี้ยพูดแบบพูดแบบเนี้ยมีคนมาทักแบบนั้นเว้ยผมก็บอกเฮ้ยได้เลยครับส่งมาเลยโอ้โหเขาทำเป็น powerpoint เลยมึงแบบยาวเลยพี่ฟุกพี่ฟุกนะครับผมแบบโอ้โหหักคอยละวันอะไรบาทาลูกพักอะไรมาเต็มนะครับผมชื่อท่าต่างๆที่เห็นในคลิปนะครับผมส่วนใหญ่ ก็มาจากพี่เขานะครับผมเพราะผมไปดูรายละเอียดอีกทีนึงไอ้หักคอยละวันอะไรนะผมเอามาจากจาพนมนะครับผมแต่ว่าชื่ออื่นๆน่ะ อ่าที่แบบว่าอะไรนะ นาคาบั่นเสียนหรือว่ามัจฉาลื่นหางอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือพี่แกน่ะเป็น powerpoint มาให้นะครับผมแล้วผมก็ไปดูแล้วผมก็พูดชื่อท่าตามนึกออกไหมเป็นอย่างนั้นนะครับผมยังไม่หมดนะ มีคนนะครับผมทักผมว่าโจ มันเลยวันเกิดผมมาแล้วอ่ะ ผมขอเล่นเกมกับพี่โจเป็นของขวัญวันเกิดได้ไหม โอ้โหผมโคตรดีใจเลยนะครับผมผมดีใจมากๆแม่งแบบโคตรมีความสุขเลยแบบว่าเออนี่ นี่แหละที่กูต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนนะครับผมเขาก็บอกว่า บางคนนะครับก็บอกว่าโอ้ผม ผมเป็นโรคนะครับผมเป็นโรคเกี่ยวกับ ซึมเศร้าหรือทางจิตอะไรนิดหน่อยนะครับผมผมก็บอกว่าเวลาดูคลิปพี่โจผมสนุกมากเลยดูแล้วไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรดีนะครับผมแบบว่า ตลกไปกับมันนี่แหละครับที่ผมต้องการ แล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นพอมีคนมาทักอะไรผมนั้นผมรู้สึกดีมากเลยนะครับอย่างน้อยกูก็เป็นกูไม่ได้เป็นแบบที่พึ่งหรือว่าหลักของเขาหรอกนะครับผมรู้แต่แบบมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขายิ้มออกอ่ะเข้าใจปะผมแม่งโคตรมีความสุขเลยครับนึกออกไหมโดยที่มีคนนึงมาพูดด้วยว่าแบบ ผมเล่นเกม fighting เพราะพี่ตอนแรกผมไม่เล่นเกม fighting นะครับแต่ผมเล่นเกม fighting เพราะพี่เลยนะครับผักคอยละวันกิวตี้เกียร์ผมก็ดู แม่ง ต้องงี้ไอ้เหี้ยแม่งโคตรดีใจผมพูดเลยเวลามีคนมาทักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นจุดอ่อนกูเลยนะครับกูจะรู้สึกแบบ ถึงหน้ากูอาจจะมายิ้มแต่ในใจกูอาจจะยิ้มมุมปากนี่อยู่ก็ได้นะครับผม <laughs> โคตรมีความสุขเลยนะครับผมโคตรมีความสุขเลยตอนที่มาไลฟ์สู้กันอะไลฟ์สดแบบพี่โจปะทะคนดูอะ ก็สนุกสนานกันชิบหายนะครับแบบว่ากูก็บอกนะว่าถ้าใครมาเล่นกับกูวันนี้เนี่ยกูด่านะกูจะพูดคำหยาบรับได้ไหมถ้ารับได้มาผลสรุปคือเหี้ยเลยไหมครับแม่งต่อคิวยาวเป็นหางว่าวเลยครับกูก็ไม่รู้ว่าแบบโอ้โหนี่อยากจะกระทืบกูขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย <laughs> เนี่ย นี่แหละครับผมสิ่งที่ผมต้องการหวังว่าท่านผู้ชมไม่ว่าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มาดูนะครับผมจะเข้าใจนะครับผมว่าช่องกูเนี่ยทิศทางในช่องกูเนี่ยจะเป็นแบบไหนหวังว่าคงเข้าใจกันนะถ้ามันไม่ดีหรือมันอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมรับฟังทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผมอ่านหลายคอมเมนต์เชื่อกูกูเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์สัตว์นะครับผมชอบมากผมชอบคอมเมนต์มากกว่าไลค์ซะอีกนะ สำหรับวันนี้มันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ต้องขอบคุณ ทุกๆคนอีกรอบหนึ่งนะเว้ยอันนี้จริงๆนะกูไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย ตอนที่ผมดูคลิปเนี่ยคลิปแต่ละคนนะครับผมที่แบบว่าเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาชอบพูดว่า ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มาถึงทุกวันนี้ถูกต้องไหม พอมาถึงเวลากูจริงๆอ่ะ มันเป็นความจริงนะมึงกูพูดตามตรงเลยมันเป็นความจริงๆนะมึงเขาพูดออกมาจากใจเขานะเว้ยแต่ละคนอ่ะเพราะว่าถ้ามันไม่มีคนดูมึงอ่ะ มันก็ มึงก็อยู่ไม่ได้ นึกออกไหมมึงก็จะทำคลิปให้ใครดูถูกต้องไหม ถ้าไม่มีคนดูมึงก็จะทำคลิปได้ไม่นานหรือไม่ก็อาจจะทำคลิปได้แบบว่าเออก็นิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปนะครับผมการที่ช่องช่องหนึ่ง เกิดขึ้นมาหรือตายเนี่ยคนดูเป็นปัจจัยหลักนะครับผมคนดูเป็นปัจจัยหลักแต่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับผมอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้เนาะขอบคุณจริงๆนะครับผมทั้งแฟนคลับไฟติ้งก็ตาม reaction ก็ตามนะครับผม reaction เนี่ยอีกช่องหนึ่งนะครับผมไปรอดูได้ไปรอได้ผมไม่ทิ้งผมไม่ทิ้ง ส่วนไฟติ้งนะครับผมก็ยังอยู่ช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พูดตามตรงผมขอสารภาพตามตรงไม่รู้จะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับผมเพราะว่า เอ่อ มันยากมากนะครับผมที่จะทำให้เกม fighting เนี่ยเล่นเกม fighting ลงแล้วมันมีคนดูแบบนี้เยอะๆไปเรื่อยๆผมไม่รู้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน มันก็อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ผมช่องผมต้องตายลงไปเหมือนกันนะครับผมแต่ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นผมอยากจะ เป็นที่พึ่งให้กับคนเล่นเกม fighting ในไทยทุกๆคนนะครับผมผมไม่อยากจะตายลงไปแต่มันก็ขึ้นอยู่กับผมว่าผมจะทำคลิปหรือคอนเทนต์ออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมไม่โทษคนอื่นผมไม่โทษว่าไม่มีคนดูนะครับผมไม่ใช่นะครับผมถ้าคนถ้าคนไม่ดูคลิปมึงนั่นก็แปลว่ามึงทำคลิปไม่ดีเองนะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะครับผมผมไม่โทษท่านผู้ชมแต่ก็หวังว่าผมคงจะอยู่ได้นานก็หวังว่าผมคงจะทำคลิปออกมาให้ดีขึ้นนะครับผมหวังว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็ เราดูกันไปนะครับผมมันเป็นเรื่องของปี สองพันยี่สิบหก นี่แหละแหละแต่ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปละ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ